ดีครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ไงมาดูกัน เขาเอื้อนมาอย่างก่อนสายบุญนี่
ลงแรก
ลงแลกเกอร์ครับ พื้นนี้คัดเลยมั้ยครับ
เออ คัดเรียบร้อย
คัดเรียบร้อยเนาะอืม
พอ คัดจักน้อยบ่ได้คัดหลาย คัดพอดีมันบ่ซา
นี่ครับ คัดแล้วครับ
คัดพอให้มันบ่ซา
ลบมันนะมันซื่อๆเนาะ
ลบคม
อืม
มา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 น้ำเด้
เนี่ยน่ะเฮ้ยมองเจ้านั่งเนี่ยแลกได้ลืม แลกได้น่ะ
นั่งแล้ว
โอ้ยอย่า โอ้ย
เห็นได้จ้ะค่อยสิลุกได้เอา โอ้ผมมานั่งพอดีนั่งพอดีเลยครับ
เต็มก้นอายะ
ผมคงลุกไม่ได้แล้วครับ ยิงยิงเอาลูกหมูมานุ โอ้ย
เอ็นเอ็นเขาเอ็น
เอาลูกหมูมาเนี่ย
เอ็นเหรอ
ปาดนะสิลูกนี่
อยู่บ่แห้ง แล้วเกิดบ่แห้งเอากุกเลย
ได้อยู่มั้งยิง
บ่คอยเทส
แล้วอยากได้พอดีมัน
คอยเทสอันนี้
อืมได้ครับ
คอยเทสคอยเทส
โอ้เทสเบิ่งว่ามันสิเป็นของแท้หรือของเทียมนะ
บอกพอตัวนั้นเป็นเป็นไม้เก่าดิ
อืม ได้อยู่ได้อยู่บ่เป็นหยัง
มันเป็นมันเป็นไม้เก่ามันเป็นไม้ใหม่
มันแห้งแล้วครับแต่เพียงแต่มันมันยังคาบมันยังไงนะ
ตักผักไว้ท้ารถอะไรเนี่ยคือกันอันนี้
อืม
ตามที่ก็ได้
นะครับ เริ่มทำเองแล้วครับเริ่มบ่จ้างไผแล้วครับเริ่มสิอยู่ยากแล้วช่างผู้รับเหมา
อ๋อ
มาดูครับ
ไปเรื่อยๆ เพราะตัวนี้ก็เทสไอ้ไม้ใหม่
แลกเกอร์ครับ
โอ้ไม้เก่าไม้เก่า มันสีเงาสำไหนนะ เวลาเขาลงแรกล่ะ
นี่ครับส่วนผสมมัน ตัวนี้เป็นแลกเกอร์เป็นเป็น
ธรรมดาเขาเขาท่ากระป๋องเขียวมาได้ไอ้ แล้วค่อยฟาดสองอันผสมกันเลย
อืม ตัวนี้
ปฏิถ้า ถ้ากระป๋องเขียวไว้สองสามมื้อของเรา แล้วเขาจะมาลงเหมือนนั้นที่หลัง จะค่อยมาฟาดเอาพร้อมเดียวเลย แห้งเร็ว
อืม
มันเสร็จเร็ว
มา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 
เอามากินเลย
เอาเลยครับเอาเลย
มามามาน้ำดู
ให้พรก่อนไหน
อืม
ให้พรก่อน
ยี่สิบสี่แล้วพ่อนี่
ผมทดสอบเรียบร้อยแล้วครับ
เพื่อนอ่ะ
แลกเกอร์รุ่นนี้ ดี แห้งเร็ว
แห้งเร็วแห้งเร็ว อุ้ยท่าหรอ
ทน นาน
ท่ารอบสองเหรอเว้ยนะ
รอบที่สองแล้วแม่นบ่
รอบสอง
อ่าตั้งแต่เช้ามานี่ตั้งแต่คัดมานี่แล้วก็
อันตัวนี้รอบแรก
เป็น
ตัวนี้สองรอบแล้วเพราะว่าค่อยเลยจะเทสตรงว่า
อ๋อ
เวลาค่อยลงจนเบิด
ผู้ใดรถขาวๆ
อ๋อทดลองให้แล้ว
มันสิเงาสำเลือนะ เพราะว่าแลกเกอร์เขาลงแค่สองรอบนี่คือลงหลาย
ครับ สงสัยเขามาผิดสังเกตอยู่ เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง นี่ครับช่างสายบุญนะครับ เป็นศิษย์ นี่ยิงข่าวไปแววมาสิหลับทาคัดพื้นคัดยางทาแลกโกเลเกอร์ครับ
ไม่เคยจะบอกมาซื้อ
อืม อืม
ข้าวกินข้าว
นี่ก็อิ่งสองเช้านะครับพักผ่อนแล้วก็กินข้าว ข้าวเที่ยง คุณพ่อ พักเที่ยงเนาะยิ่งเนาะ
ครับเที่ยง
วันอังคารเมื่อไรสิมาอีก เอาไม่ไผ่
อืม
เสื้อดำมันเอาไว้นะ เห็นยังไงนะ
นี่ร้อน
เป็นสวน
เออนั่น
อืม
คือ
มาแยกมาใส่เลย
มันสัญญาณเน็ตมันเจ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ
ไหน เน็ตมีเน็ตมีไรป่ะ
อยู่ เฮือนลุงนะ เขารูมา อยู่ผีเบิด
เน็ตมันมีได้
อืม สัญญาณเน็ตมันมีปัญหา
น้องต้องตั้งเสาจากเสาหนึ่งครับ
เน็ตมันมีปัญหา
จะว่าแล้วจังว่าแล้ว
โอ้ยกว่าสาว เอ เอส เพื่อเราออกไปได้นะก็ตั้งเหอะเกือบปี
อืม สัญญาณมันบ่อยากถึงเนาะมันไกลเนาะ
ถึง สัญญาณมันไม่ถึง
อากาศมันบ่นิ่งมันก็บ่นั่นได้
เนี่ยฟ้าฝนมากอะที่เยอะนะก็จะได้
นี่ครับ
ที่พี่ได้พี่เดียวมา ลุยเรียบร้อย
ผมทดสอบเรียบร้อยแล้วครับดี ดีมาก
แห้งเร็ว
แห้งเร็วทนนานครับ
แห้งเร็ว
กานี้นะครับ เอฟ ซี ครับ
แห้งเร็วครับ
กานี้นะครับ ดูเอาครับ นี่โอ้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 ให้ดู นี่ประโยชน์ของสวัสดีครับ
ใหญ่แล้ว
ไอ้อิงเธอแน่มันมีอยู่
นี่ครับกานี้เด้อครับเด้อ นี่ครับ
ใหญ่แล้วนะใหญ่แล้ว
ทันเข้าอยู่อ่ะ อืม
นี่มันมีอยู่
ตัวมาอัปเดต บ้าน ต่อเติมบ้านที่ต่อเติมเพิ่มเนาะ ของบ้านสายบุญนะครับ
ลงแล็กให้มันเข้ากับ
ลงแรกให้มันเข้ากันซื้อๆนี่ครับ
ให้มันกลับเข้ากับโซฟา
พื้นนี่ที่ลงเรียบร้อยแล้วนะครับสวยมาก อนาคตก็พูดแล้วมันบอกลงพื้นที่มันบอกตรงเทิงบอก
ลงในเฮือนนำ
อ๋อข้างในด้วยนะครับนี่ครับ
ในเฮือนนำครัวนำครัวนี่ก็เทสอยู่แค่นี้เทสได้เบิ่งชื่อว่าเวลาเขาลงแล้วมันสีได้ทำไหนนะ
ลงนะ อืม
เทสลองเบิ่งว่าเวลาเขาลงอันนี้คือลงแล็กแล้วมันคือมันเงาเหมือน
โอ้ เดี๋ยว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 เข้านั่งเยอะ
โอ้ยเป็น
เดี๋ยว นี่มันกว่า
มันเป็นไปเลย
พอมันน้อย นัดแต่พอของเราอีก
ใส่ไม้โห
ใหญ่เลย นั่นเข้าใหญ่แล้ว
มาใส่ไม่กินข้าวแม่
นั่นเลยเขา
น้องท้องมาแม่หนังหมูตัว
ไปกินข้าวบ่
มาแม่มาแม่เดี๋ยวหื้อไหน
ไม่ใช่นั่นเลย ไม่มี
ไม่ไม่ยังลงไปกินอยุ่ห้องเตอร์
หื้อมันมีอิ่มไหน
นี่น้องนิวครับลูกสาวสายบุญนะครับ
ไปเกิดที่มีลูกสาวคนที่สี่ล่ะ
นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ